แอมมาแอมแอม
กำลังจะถามคุณลูบี้เลยว่ามัน
Where is the Commander?
ด้วยเหรอ
You can it.
Oh, there he is. Can I get a 76 middle HQ?
เข้าไป776อ๋อ76มันคือ Panther ใช่ไหม
เจ๊
บอกมันว่ามันสับสนทีมแล้ว
A Panther right?
Wrong team man.
Yes. No.
Okay.
Oh, we are. Yeah, then the Panther, please. Oh my god.
เพนรถไม่กินสเปคเท่า2 วันนะ2 วันหนึ่ง
I put it.
เรียน
อ่ะคุณลูบี้เดี๋ยวไปโชเฟอร์ให้
โอเคยังไม่ได้เติม supply นะ เดี๋ยว
ขึ้นเลยขึ้นเลยตามเทลลี่
ผมมีกล่อง
เออ
แน่ใจนะว่าอยากซื้อข้างบน
เฮ้ยผมโคตรเฟี้ยว
ไม่ค่อยแน่ใจหรอก
เฮ้ยคุณรู้พี่เอาตูดมาใส่หน้าผมได้เนี่ย
Commander, if you can drop supplies on Jig Squad mark, we should be able to get a garrison there.
So
Copy.
We are here to make garrison on north.
Fox enemy garrison.
300
Mark accurate.
Copy.
Thanks, Commander.
แต่เวลาจากพ่อไม่นอนเลย
เออลืมไปขับ ขับออกไม่ได้ มีคนนั่งข้างบนขับตกกระบอกแล้วกันนะ
ออกแล้ว
Enemy tank destroyed.
ตกแล้วเดี๋ยวไปเกิดข้างหน้าเดี๋ยวไปเกิดข้างหน้า
เดินมาเลยเดินมารถผ่านได้คนผ่านไม่ได้ไม้ เวท
Fox enemy garrison destroyed.
เอาตกสองคนเลย Next. โอเคไปไปกันไปกัน
จะตกอีกอ่ะ
ต้องคอย
หลบ
ต้องคอยขยับ
หลบต้นไม้นะหลบต้นไม้นะ
เราดูรู้ไหม
เอาตาย
เอาติดต้นไม้ บักต้นไม้ทีนี้
ผมโดนติดต้นไม้ผมก็ตาย
ติดต้นไม้
เดี๋ยวนะลูกพี่อยู่ในต้นไม้เหรอ
This is go to the builder carry on mark.
Yeah, I will go.
โอ้ข้างในเยอะนะ
Fox enemy Gary.
โอ้ god.
มันจะได้มันจะได้ไม่ต้องลงอย่างนี้อะไร
รูบี้ไอเฮดบอมรันเป็นไหม
ได้ บอมได้
ใช่ค่ะ ลอง recon plane ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวแล้วก็ถ้าคนมันมีสักคนสองคน ahead bomb run เลย ผมถอนแครี่
น่าจะยึดได้น่าจะยึดได้แล้วนะ
ไม่หมายถึงจุดถัดไปอ่ะ
อ๋อจุดถัดไปใช่ไหม
ผมเพิ่งถอนไปอ่ะตอนนี้มันวิ่งมาจาก C6 เป็นล้านเลย
อืม
ลอง recon plane ดูเลยก็ได้นะ C line อ่ะไล่ลงมา อาจจะวิ่งลงมาจากข้างล่างเต็ม C6
มีคนยาวแล้วกัน
จุดต่อไปเป็นเหรอ
Probable next enemy point is on Fox Gary marker.
เข้าไป เออเขาบอกว่า จุดถัดไป Fox next point
ออกอะไรอ่ะซ้าย
อุ้ย
เอ้า
Enemy medium tank
จะบอกว่าวิ่งไล่ลงมาไม่ใช่วิ่งผ่านกัน
อ๋อครับเป็นแนวตรงนี้ผมก็
เออแนวตั้งอ่ะ คนข้างหน้าวะ โอ้รถถังนี่หว่า
The medium tank put the point and the next point not the gallery.
อย่าไปขับไปชนรถถังก็ได้
รถถังเข้าจุดหน่อยสิ
กำลังเข้ามวยแต่ว่าแกลลี่เป็นแตกหมดเลย
แกลลี่ใน point อะแตกแต่ว่าวิ่งขึ้นมาจาก C6
อ๋อเสียวข้างล่างไหมอ๋อโอเค
แต่นั่นแหละถ้าอยากลองเสี่ยงดวงอ่ะก็ ahead bomb run เลย
อ๋อ เอาเลยคุณรู้พี่โอกาสนี้มีครั้งเดียว อ๋อบอมรันทางยาวเป็นโอ้ยเชี่ย
Commander, can I get a supply on my ping?
ไหนนะ ahead it up ไหน ahead
อ๋อ
โอ้ยมีลงเกินตรงนั้น เออที่จริงลงในจุดเลยก็ได้
Commander,
ไม่เป็นไร ลองดูลองดูเผื่อรอดเผื่อรอด รถถังเราไปคุ้มกันให้แล้วก็โอเคแหละ
Commander, can I get supply?
ก็เออว่างๆก็ drop supply ไปเลยแถว เส้น8อ่ะ
มันจะ drop อยู่เปิดค้างไว้ อืม
ต่อยเห็น
Strafing run ด้วยไหมหรือไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้า strafe ก็ strafe ลงล่างก็ได้แนวตรงอ่ะ
Commander,
ไอ้ควรจะรอดนะรถถังสามคันขวางอยู่ ถ้าไม่รอดที่แปลก
I don't believe she is.
Enemy 76, 3 mark.
ฮัลโหล
Panzer, Panzer.
ฮัลโหล
Turn back, turn back, Panzer.
เออโอเค
เดี๋ยว strafe ชัวร์
ไม่เมื่อกี้หายเพราะ strafe
Enemy 70,
Strafe.
ได้ strafe นะ
76, 3 mark.
คิดว่าได้
ใช่หายเพราะได้ strafe
ใช่ได้ strafe พอดี
Can you mark it?
ใช่เป็นกันตึมแน่นอน Let's go.
ใครจะเอาแทง
โอ้เกิดกันสองคนให้ตายเถอะ
You want the storm?
เออขีดเดียวอะไรขีดอ้วยระเบิด
ใครจะเอาอะไร
Commander, requesting a Tiger tank HQ2, please.
ไอ้เหี้ยแล้ว คน spawn ไอ้เหี้ยอย่างน้อยเลย
Copy. A Tiger and Panther.
Tiger, please, HQ2.
ชอบ Tiger โอเค copy. ไม่มีใครเกิดจริงเหรอ
Yes, 76 destroyed.
Fox is an AT gun.
Thank you guys.
เออขวาจะไปรู้ตัว
ก่อนเยอะมาก
Copy.
โอ้ยผมโดนกระแลนเฉียนิดเดียวไม่ได้อยู่ในบ้านตัวหนึ่งบอกแทงยิงเข้าไปยัดบ้านให้หน่อยดิ
Back up garrison on the airhead built.
Copy.
Easy.
ไอ้พวกคนเรนเดไอเดียก็ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็มันก็ตีไปทำไมมันมีดราม่าอย่างเงี้ยเกมมัน
Fox หาย Fox Squad หายไปไหน
Fox อยู่ E7
Fox Squad, can you build a gallery on move mark?
เออ
Yeah, we can't reach there.
ไม่มีแล้ว
There is an enemy tank.
Resistance 0เอ้ย
เกิดก่อน
อุ้ยเฉียงลูกสอง
ต้องไล่ถอนแล้วคุณลูบี้
ได้ถอนอย่างเดียว ได้ยังไม่ใช้จะไม่อยากใช้เป็นพาร์ท รีบอยคือถอน
ใช่ก็ขนาดมีรถ supply ก็พอดี รถไปถอน
Let's go, let's go, let's go. Get smoke to the smokes. Oh my god. Oh god.
กำลังจะไป drop แถวนั้นนี่พอดี โอเค งานตรงนี้แล้วกัน แบบที่แบบโคตร basic
ไม่อยาก strafe เสียดายปล่อยให้เขาถอนไป ขี้เกียจไปถอนเอง
เอ้ย มีคนถอนให้เว้ย F4
Fox tank marker is a medium tank.
ครับ
แต่มันเข้ามาถอนได้หรือเปล่ามันถอนได้อย่างเดียวไหมเดินเข้ามาไม่ได้
Copy that.
Commander, can you spawn a heavy tank? Left HQ. Panther, please.
ครับ
Commander, if you can recon over the site, it'd be amazing.
And then bombing run, I guess.
Yeah, recon plane. The bombing cooldown 2 minutes.
Bakayım adamların hepsi orada, çağırsana şu bombardımanı.
ทำไมอาร์ตี้ลงเหรอ ระวังนะ
Medium tank ออกจาก HQ ซ้ายเขานะ
โอเค
โอเคเยี่ยมคือไปครับ
Medium tank incoming on the left HQ. อ๋อ recon plane ยาวแล้วกัน
Can I get a supply truck right HQ?
It's out, it's out.
Recon plane
Oh my god.
อ๋อรถ supply truck เกินรถเกิน อ๋อไม่เกิน resource ไม่มี If fuel not enough, you can put the supply truck.
That's quite far.
Okay.
Right HQ.
That's quite far. Yeah, I got it.
Thanks.
Bombing
เอ้ย
Bombing one in 1 minute Galley ตรงกลาง
เอาเหรอ ไม่รู้จริงๆ
ไอ้เชี่ยไอ้โดนรถ supply ตัวเองเผา ตัวเองทับไม่ใช่เผาข้างรถ supply ผมมี galley ไหมนะหลังบ้านเนี่ย
หลังบ้านข้างโอเค
ไปถอนคอดีนะ
หลังบ้านข้างรถ supply 48
โดน โดนรถพายสาบ
เบรกไม่อยู่เมื่อกี้เหยียบตัวเองตาย
Enemy carry on object mark.
ไทเกอร์จะเป็นรูดแล้ว มีเดียมตายแน่
Fox is an enemy heavy tank.
เอา Stationary
Sure, the Gary marker of Commander is accurate.
Yeah.
เออ เป็นดงเลยเว้ย
Tank on Fox mark destroyed.
Nice.
Kill.
โคตรเยอะมาก เป็นดงเลย โอ้ my god รถพาย รถพายตรงปิงยิงโดนก็คือเป็นก้อนแล้วตรงนั้น
เพื่อนเข้าไหมพร้อมเข้าไหม
โอ้เพื่อนตาย
อืม ไม่ถึงอ่ะ อืม bomb run ในจุดหรือว่าตรงฟอกเลย
เออ
ถ้าไม่รู้ก็ recon plane
ทำไม
คนอยู่ในจุด
แทงยิง
Heavy tank, do you have visual on the Gary Fox and Commander?
เหี้ยชิบหายเลย
ครับ ฟอกกำลังเข้าไปเคลียร์แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้จะ bomb
ถามว่าเขาเคลียร์ได้ไหมก็แต่ถ้ามันวิ่งมาเต็มเลยถ้าแทงหันข้างหน้าหน่อย ก็ยิงยัดเข้าหนามพออะ อย่างน้อยสัก15-20 kill แน่นอน
Fox Gary marker is down.
Yeah, nice. Get galley down. Bomb run on the point. It's pushing.
Enemy supply
Fox.
Truck Fox mark.
I put a supply on you. Fox got. 30 second.
แจไหม
ยังไม่ได้ยิง
ที่จริง ก็ได้แหละ
ไม่ได้ galley
ไม่ได้ galley เหรอ galley หลังนี้
เดาว่ามันน่าจะอยู่ซ้ายบนอะติดกับ supply drop เราอะว่าตรงนั้นไม่มีใครดันขึ้นไปได้เลย
ใช่ไม่มีใครดัน
แค่พูดดิ
Fox defense marker is the last point of the enemy.
ผมนี่แหละเหยียบตัวเองกันเลย
ฮ่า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 ว้า
Galley นั้นโดนแคมแล้วแหละไอ้48
ใช่เจอไม่ได้ละ
อุ๊ยโดนรถตัวเองทับ
เหี้ยตามนั่นไงโดนแล้วเขาโดนแล้ว
Recon ทีมเราครบอย่าง
ครบแล้วนี่เอ้ยมีขาด spotter คนนึง
ใช่ไหมเออไม่ไปเตรียมสร้าง galley อะที่ถัดไปอะ
Objective fail
ดู supply ดิ
Pushing
supply รอไว้เต็มเลย
on the point.
ให้รูบี้ไล่สร้างคนเดียว
ไม่ได้ก็ลง airhead แล้วนะ แต่ bomb run ไม่ได้อะ
ก็ใจเย็นไม่ต้องรีบรอไอ้ครบก่อน recon plane bomb run airhead
Enemy light tank.
มีรถถังอะไรสักอย่างออกมา
Heavy, heavy. Please destroy the enemy light tank.
เส้นชมพูโอ้ heavy heavy
Heavy tank เนี่ยนะ
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวไป engine นะฮะ
ตัวอยู่
Commander tank got a heavy.
โอ้มาจริงเนี่ย
Left Tiger. Commander.
ต้นแถวไปรับเลย
The mid spawn.
Yeah, left spawn. Left.
Tiger Tiger.
Tiger.
โอ้ยไม่โดนเชียละ
ทำไม spawn รถไม่ได้วะ
ดีพอยบาย
รถเกินเหรอ
รถเกินใช่รถถัง
เอามาผมแทงไปข้างนึง
รถถังสาม supply truck หนึ่งหรือสอง
สาม
มัน
Really nice work in the garrisons, Commander.
มันจะลงมาซ่อมแท็กมันเนี่ยไอ้เหี้ยบอกว่า heavy กำลังไปหา
Commander Kaka got a heavy tank Panzer. Left spawn.
อะไร บ้องเหรอ
แทงที่เดิม
Okay.
ไม่จิ้นนะแต่มันถึง
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่โดน
อันหนึ่งเรืออันหนึ่งสั้น
F8 ไม่ใช่ดิ E8 แล้ว E8 นำ6
E8 E8 นำ6แล้วถัง heavy
Heavy เป็น E8 นำ5 E8 นำ4แล้ว
Commander วาง OP ได้ไหม
วางได้ก็ดี
ออกแกลลี่เขา
ไหนมากเลย
ใช่ใช่ตรงนี้
ไปบึม
Enemy Gary down
บึมบัมเอาไปถอนละบึมบัมซอมเบ้โอ้ข้างหน้าจะจัดเกิดมาทำเหี้ยตรงนี้เนี่ยชิบหายเลย
Commander เขาอยู่นี่ Jig Scott, could you build a gallery on you?
เอาวะ
Is the tank on item mark destroyed?
Copy.
Is it? Is the tank still there?
ไหนแล้ววะหายไปเร็ว
Baker Scott, can you build a gallery on you? On object mark?
เปิ้ลไปแคมาร์ตี้แล้วไม่ใช่เหรอ
นานไง Excellent Tank Squad หลบไอชูชาไปเป็นไอ้ไม่ใช่ชูชาเขาเรียกอะไรนะ Precision
Commander, can you spawn a heavy tank left HQ? Panzer, please.
Okay. Copy.
Yep, thanks.
There is enemy on garrison.
เออแล้วเขาก็มาวางไม้บนหน้ารถบึ้มอีกอย่าลืมดู
We got the garrison on point.
Chase taxi been satcheled, I think.
Nice.
I think
Copy that. We're out of ammo anyway.
No worries.
Able Scott, can you build a gallery on object?
He might have died before you got it on.
Yep.
Commander, can you call supply drop on my pink push?
ไม่อยู่ไหน ไหนวะ
รถตะพายมาชั้นกลาง เหลือปะ
มันจะไม่ตั้งแกรี่กันเลยหรือไงวะ เออจะตั้ง
Commander.
เดี๋ยวนะยังเกิดไม่ได้ใจเย็นๆได้แล้วใช่ไหม
ATG ไปเลย ATG ไปแล้ว
ศัตรูกำลังจะบอมรัน รู้ทันไหมนะ
ไอ้มันยังยิง
ไม่ได้บอมแล้ว
ไอ้ห่าน ไอ้ห่านเอ้ย
Yeah, I found the garrison.
ลงหนึ่ง
โอเคเขาเคลียร์แกลลี่ในจุดแล้ว
โอ้เกิดกลางเต็มเลย
สเต็ป
เทปโน
ไปหลบ
ได้จุดแล้วอะ
ลงเอ้ยไม่รู้
จี
ลงสามจบละ